สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่เอ่อน่าจะใกล้ตัวคนทำงานสาย tech หลายคนเลยนะคะ
ครับผม
เรื่อง Scrum เนี่ยแหละค่ะ แต่เป็น Scrum ในยุคที่ เอ ไอ เริ่มเข้ามามีบทบาทมากขึ้นมากขึ้นทุกที
ครับ น่าสนใจมากครับ
เรามีบทความหนึ่งที่แบบตั้งคำถามแรงเหมือนกันนะ ว่าไอพิธีกรรม Scrum ที่เราคุ้นเคยทำทำกันอยู่เนี่ย มันถึงเวลาต้องเออปรับใหญ่แล้วหรือยัง
เป็นคำถามที่ดีเลยครับ เพราะจริงๆ แก่นของ Scrum คือการปรับตัวนะ การส่งมอบคุณค่าให้เร็ว
ใช่ค่ะ
แต่พอมี เอ ไอ เข้ามา อืม บางทีพิธีกรรมที่เคยดีเนี่ย มันอาจจะกลายเป็นแค่ความเคยชินหรือเปล่า อันนี้ต้องกลับมาดูกัน
จริงค่ะ ในบทความเขาก็พูดถึงหลายอันเลย อย่างเช่น Daily Stand Up เนี่ยค่ะ ที่ปกติเรายืนล้อมวงอัปเดตงานกันสั้นๆ ทุกเช้า
ครับ
พอมี เอ ไอ ช่วยดึงข้อมูลสรุปสถานะจาก tool ต่างๆ ได้แล้วเนี่ย เอ่อ เรายังต้องมายืนคุยพร้อมกันทุกวันอยู่ไหม
นั่นสิครับ หรือจะเปลี่ยนเป็นแบบ asynchronous update ส่งข้อความทิ้งไว้ ใครว่างก็มาอ่าน ไม่ต้องรอพร้อมกัน
ใช่ใช่ค่ะ แบบนั้นก็น่าจะประหยัดเวลาไปได้เยอะเหมือนกันนะคะ
หรืออย่าง Sprint Planning อีกหนึ่งครับ ที่แบบ
อืม
เมื่อก่อนนะจะใช้เวลาเยอะมากในการประเมินงานถกกันไปมา
อืม ใช่เลยค่ะ
ถ้ามี เอ ไอ มาช่วยวิเคราะห์ข้อมูลเก่าๆเอ่อประเมิน effort หรือถึงขั้นแนะนำ task ได้เนี่ย ทีมก็อาจจะมีเวลาไปโฟกัสเรื่องที่มันเอ่อสำคัญกว่านั้น
เรื่องกลยุทธ์เป้าหมายใหญ่ ๆ อะไรแบบนี้เหรอคะ
ประมาณนั้นเลยครับ เรื่องที่ เอ ไอ มันทำแทนไม่ได้
ก็มีเคสตัวอย่างอยู่เหมือนกันนะคะ อย่าง Doist หรือ GitLab ที่เขาเริ่มใช้ เอ ไอ มาช่วยสรุปข้อมูล ลดเวลาประชุมลงไปได้เยอะเลย
ครับผม
แต่ performance ไม่ได้ตกนะ ก็น่าคิดว่าเออถ้า tool มันดีพอ พิธีกรรมบางอย่างก็อาจจะไม่จำเป็นในรูปแบบเดิมๆแล้วก็ได้
แต่แต่ต้องย้ำนะครับว่า ไม่ใช่ว่าให้เลิกทำไปซะหมดนะ
อ๋อ ค่ะค่ะ
มันคือการเลือกและปรับให้เหมาะกับบริบทเรามากกว่า คือต้องกลับมาถามว่า ไอ้ที่เราทำเนี่ยมันสร้างคุณค่าจริงๆไหม
อย่าง retrospective ล่ะคะ อันนี้น่าจะยังมีประโยชน์อยู่หรือเปล่า
อันนี้น่าสนใจครับ retrospective เนี่ยมันเป็นพื้นที่ให้ทีมได้คุยกัน ได้เรียนรู้แล้วก็ปรับปรุงการทำงานร่วมกัน คือมันมีคุณค่าทางใจทางคนสูงมาก
อืม อืม
แต่อาจจะต้องปรับเหมือนกันคือทำยังไงให้มัน actionable มากขึ้น ไม่ใช่แค่คุยคุยๆแล้วก็จบไป ต้องมีอะไรที่จับต้องได้กลับไปทำต่อ
ค่ะ เข้าใจเลยค่ะ แล้วถ้าจะให้มันชัดขึ้นไปอีก บทความเขาก็มีกรอบมาช่วยคิดนะคะ Keep Adapt Drop Add เนี่ยค่ะ
อ๋อ ครับครับ ลองยกตัวอย่างดูไหมครับ
ได้เลยค่ะ เช่น Keep ก็อาจจะเก็บ retro ไว้ แต่เน้น action item ชัดๆ
ครับผม
Adapt ก็อย่าง Sprint Planning ที่ให้ เอ ไอ ช่วยเสนอแนะ แต่คนยังตัดสินใจเรื่องสำคัญสำคัญ
ครับ ใช้ เอ ไอ เป็นผู้ช่วย
ส่วน drop อันนี้ชัดเลย อาจจะเป็น daily stand up แบบเดิมๆ ถ้ามี async update ที่ดีพอแล้ว
ใช่ครับ อาจจะลดความถี่ลง หรือไม่ต้องบังคับทุกคนทุกวัน
แล้ว add ล่ะคะ มีอะไรใหม่ๆ ที่น่าจะเพิ่มเข้ามาไหม
อาจจะเป็นเอ่อ session ใหม่ๆสำหรับ sync เรื่อง Insight ที่ได้จาก เอ ไอ โดยเฉพาะเลยก็ได้ครับ
อ๋อ เช่น เอ ไอ Insight Sync อะไรแบบนี้เหรอคะ
ประมาณนั้นครับ รายสัปดาห์ก็ได้ เพื่อดูว่ามีข้อมูลเชิงลึกอะไรที่ เอ ไอ มันเจอ แล้วเราอาจจะมองข้ามไปในการทำงานปกติหรือเปล่า
ฟังดูเหมือนพอ เอ ไอ มาช่วยงาน routine ไปเยอะแล้วเนี่ย บทบาทของคนกลับยิ่งสำคัญขึ้นไปอีกนะคะ ไม่ได้ลดลงเลย
ถูกต้องเป๊ะเลยครับ มันต้องการความกล้ามากขึ้นนะ กล้าที่จะตั้งคำถามกับสิ่งที่ทำอยู่ กล้าลองผิดลองถูก
แล้วก็ต้องมีความรับผิดชอบด้วยใช่ไหมคะ ไม่ใช่พึ่ง เอ ไอ ไปซะหมด
ใช่เลยครับ คือต้องไม่ปล่อยให้ เอ ไอ ตัดสินใจแทนเราในเรื่องสำคัญสำคัญ ทักษะอย่างเอ่อความเข้าใจบริบทเนี่ยสำคัญมาก
ความเห็นอกเห็นใจหรือ empathy ด้วยไหมคะ
แน่นอนครับ Empathy การตั้งคำถามว่าทำไมเราถึงทำสิ่งนี้ เป้าหมายคืออะไร พวกนี้ เอ ไอ ยังทำแทนไม่ได้
งั้น mindset แบบ inspect and adapt ที่เป็นหัวใจของ Agile อยู่แล้ว ก็ยิ่งสำคัญขึ้นไปอีกเลยสิคะ
สำคัญมาก ๆ ครับ ในยุคที่อะไรๆก็เปลี่ยนเร็วแบบนี้
แต่การเปลี่ยนแปลงพวกนี้ในองค์กรใหญ่ ๆ น่าจะท้าทายมากเลยนะคะ มันไม่ใช่แค่แก้ที่ระดับทีมแล้ว
ใช่ครับ มันอาจจะกระทบไปถึงเอ่อโครงสร้างอำนาจเดิมๆ วิธีคิดของผู้บริหารเลยด้วยซ้ำ
แล้วองค์กรใหญ่ ๆ ควรจะเริ่มยังไงดีคะ
บทความก็แนะนำว่าอาจจะเริ่มจากทีมนำร่องเล็กๆ ก่อน Pilot Team ลองดูก่อนว่า work ไหม
ค่ะ
หรือปรับบทบาทเดิมๆ เช่น Project Manager อาจจะเปลี่ยนไปเป็นคนที่คอยดูแลระบบสนับสนุนให้ทีมทำงานได้ดีขึ้น System Enabler แทนที่จะคอยสั่งอย่างเดียว
สร้างพื้นที่ปลอดภัยให้ลองผิดลองถูก safe zone ก็น่าจะช่วยได้นะคะ
ครับสำคัญมากเลยครับ คือองค์กรต้องกล้าที่จะเปลี่ยนจริง ๆ ไม่ใช่แค่พยายาม lean อย่างเดียว
สรุปแล้ว Scrum ไม่ได้กำลังจะตาย
ไม่ตายครับ แต่ Scrum ในรูปแบบเดิมๆ ที่ยึดติดกับพิธีกรรมจนลืมคุณค่าเนี่ย อาจจะไปต่อลำบาก
อืม
Scrum ที่จะรอดต้อง lean ขึ้น Agile จริง ๆ แล้วก็เอ่อ human ขึ้น คือให้ความสำคัญกับคนและการปรับตัวมากขึ้น
กลับไปที่แก่นแท้ของมันจริง ๆ นะคะ
ใช่ครับ คือการส่งมอบคุณค่าอย่างต่อเนื่อง
เป็นข้อสรุปที่ชัดเจนมากค่ะ งั้นวันนี้ก็ขอฝากคำถามทิ้งท้ายให้ผู้ฟังลองกลับไปคิดกันดูนะคะ
ครับผม
ว่าในกระบวนการทำงานปัจจุบันของเราเนี่ย มีพิธีกรรมหรือขั้นตอนอะไรบ้าง ที่เราอาจจะทำไปตามความเคยชิน จนลืมไปแล้วว่ามันยังสร้างคุณค่าจริง ๆ อยู่หรือเปล่า
อืม น่าคิดครับ
แล้วถ้าพบว่ามันไม่ค่อยสร้างคุณค่าแล้วจริง ๆ เราจะกล้าพอที่จะปรับหรือเปลี่ยนมันได้หรือยังคะ